พร้อมเสียสละ จิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยมีหวังสิ่งใดตอบแทน
น้องๆนักเรียนโรงเรียนทุ่งแฝกพิทยาคมครับก็ผมร้อยตรีโยธินอุศิริพงศ์นะครับจิตอาสาพระราชทานกองพันทหารปืนใหญ่ที่เก้ากรมทหารปืนใหญ่ที่เก้านะครับวันนี้ก็ได้พา พี่ๆวิทยากรเจ้าที่เสรักของหน่วยนะครับจะมา อบรมให้ความรู้น้องๆในเรื่องการช่วยชีวิตขั้นพื้นฐานครับ Basic Life Support ครับและการใช้เครื่อง เอ อี ดี ครับเดี๋ยวให้พี่ๆวิทยากรช่วยแนะนำตัวทีละคนนะครับ
ครับพี่ก็ร้อยตรีสิงหาพิลาลิศนะครับนายทหารพยาบาลนะครับกเก้าพันเก้านะครับ
ครับพี่จ่าสิบตรีจิตรพนมกัตปูลปัญญาครับนายสิบพยาบาลครับกเก้าพันเก้าครับ
พี่สิบตรีอัครพลอัครหลักนะครับ นายสิบพยาบาลปเก้าพันเก้า
อ่าครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับก็จะมาให้ความรู้น้องๆนะครับเกี่ยวกับ การช่วยฟื้นคืนชีพนะครับ ด้วยเครื่อง เอ อี ดี และการนวดหัวใจหรือการ CPR นะครับเดี๋ยวจะให้พี่ๆเขาแจกเอกสารให้นะครับลองอ่านดูนะครับ มีใครรู้บ้างไหมครับว่าการ CPR มีใครเคยปฏิบัติหรือยังครับ เคยบ้างไหมครับเคยมีใครอนามัยอนามัย ตรงนี้ก็เหมือนเหมือนกันนะครับตัวนี้ก็ ง่ายๆเลย ก่อนที่เราจะทำการ CPR นี่เราจะปฏิบัติกับใครได้บ้างครับ ผู้ป่วยที่ หัวใจหยุดเต้นนะครับหัวใจหยุดเต้นนี่เกิดจากอะไรได้บ้างครับ ช็อกอ่าช็อกก็หัวใจหยุดเต้นได้เหมือนกัน อะไรบ้างครับ จมน้ำ ไฟฟ้าช็อต หรือว่าเกิดอุบัติเหตุรุนแรงนะครับ ทำให้หัวใจหยุดเต้นหรือหัวหัวใจเต้นผิดจังหวะ เราจะสังเกตได้ยังไงครับลองเปิดดูครับเปิดดูได้เปิดดูให้หน่อย ข้างในมันมีอะไรเปิดดูให้นิดนึง อ่าครับขั้นตอนแรกเราก็นะครับเช็คดูก่อนว่า ผู้ป่วยหมดสติเนี่ยเขายังหายใจหรือเปล่าเขาหัวใจเขายังเต้นหรือเปล่า นะครับ ถ้าเราไปเจอ คน บางทีคนเมาอ่ะบางทีเขาอาจจะนอนอยู่ใต้ร่มไม้หรือเขานอนพักหรืออะไรเขาไม่ไหวนะ เราต้องไปปลุกเขาก่อนนะครับผู้ป่วยอ่ะบางทีเราไม่รู้ว่า เขาอาจจะเป็นผู้ป่วยหรือเปล่าหรือบางทีเขาอาจจะเมาเมาแล้วไม่ไหว เสร็จเราก็ไปเช็คดูขั้นขั้นตอนแรกทำไงครับ ทำการปลุกก่อนครับปลุกก่อนคือการตบไปที่บริเวณหัวไหล่ ตบไปที่ไหนนะครับ ตบไปที่หลังเลยเหรอเขานอนอยู่ ตบไปไปที่บริเวณหัวไหล่นะครับแล้วก็เรียกเขาดูหรือว่าเป็นเพื่อนหรือเป็นใครก็เรียกดู คุณคุณคุณถ้าไม่มีการตอบสนอง ให้เช็คดูอะไรได้บ้าง หนึ่งชีพจรชีพจรจับตรงไหนได้ง่ายที่สุดครับ อ่าบริเวณลำคอนะครับลำคอจะมีเส้นเลือดแดงครับเอาทุกคนลองยกมือขึ้นมาครับใช้สองนิ้วนะครับใช้นิ้วชี้และนิ้วกลางนะครับชิดกันแล้วใช้ปลายนิ้วครับกดไปที่บริเวณข้างหลอดลมนะครับนะครับข้างหลอดลมอ่ะจะมีใต้คางอ่ะบริเวณใต้คางจะมีเส้นเลือดแดงอยู่เส้นหนึ่งเส้นเลือดตัวนี้จะนำเลือดไปเลี้ยง ในส่วนศีรษะนะครับส่วนสมองครับมีไหมมีใครไม่มีไหม มีใครไม่มีหรือเปล่า เอาทุกคนลองทำดูครับลองทำดูมันมันเป็นเรื่องใกล้ตัวนะครับถ้าเราสามารถช่วยชีวิตคนที่เขา เหมือนเขาใกล้จะตายแล้วแล้วมีคนมาช่วยชีวิตถือว่าเป็นบุญกุศลนะครับยิ่งใหญ่เลย นะครับประมาณนั้น ถ้าไม่มีปุ๊บ เราก็ลองดูว่าสังเกตบริเวณหน้าท้องหรือบริเวณหน้าอกเขาเนี่ยเขามีการกระเพื่อมหรือเปล่า ถ้าไม่มีก็ ทำการ ดูเลยว่าพื้นที่ที่เราไปช่วยเขาอะมันอยู่ในที่ที่ปลอดภัยหรือเปล่า บางทีคน โดนรถชนอย่างเงี้ยอยู่กลางถนนอย่างเงี้ย เราก็ต้องช่วย ให้คนมากั้นให้เกิดความปลอดภัยต่อการปฏิบัติก่อนใช่ไหมครับ หรือถ้ายังไม่มีก็ต้องโบกรถกันก่อนต้องมีคนช่วยโบกช่วยอะไรพอเสร็จปุ๊บเราก็ เรียกให้คนมาช่วยโดยการตะโกนว่าช่วยด้วยช่วยด้วย มีคนอะไร อ่ามีคนมีคนหมดสตินะครับคนเป็นลมมาเป็นลมหัวใจอาจจะเต้นอยู่ยังหายใจอยู่แค่บางทีเขาอาจจะไม่ได้สตินะครับ เสร็จปุ๊บแล้วก็ให้โทรเบอร์อะไรครับ
หนึ่งหกหกเก้า
โอ้จำได้ดีเลยหนึ่งหกหกเก้าโรงเรียนนี้แน่นอนจริงๆบางโรงเรียนบอกหนึ่งเก้าหนึ่ง พักก่อนพักก่อนหนึ่งเก้าหนึ่งพักก่อน นะครับโทรไปหนึ่งหกหกเก้าเสร็จปุ๊บแล้วก็บอกว่า มีใครเป็นอะไรครับ
ให้นำเครื่อง เอ
อ่าลองอ่านดูครับลองอ่านดูข้อนั้นดูสักนิดนึงอ่านให้หน่อยน้องคนข้างหน้าผู้หญิงคนข้างหน้า
อ่านว่า
มีไหมเจอไหม
เรียกหาความช่วยเหลือโทรหนึ่งหกหกเก้าให้นำเครื่อง
อ่า
เอ อี ดี มาด้วย
ใช่ครับบอกว่าให้นำเครื่อง เอ ดี มาด้วยที่ไหนครับโรงเรียน โรงเรียนอะไรตรงนี้ อ๋อนึกว่าจำชื่อโรงเรียนตัวเองไม่ได้ โทรเสร็จปุ๊บเราก็ทำการ ปฐมพยาบาลเลยคือเช็คแล้วไม่มีชีพจรแล้วเราก็จะทำการ ซี พี อาร์ เลยครับการ ซี พี อาร์ คือการนวดหัวใจ อ่า เดี๋ยวให้เราลองตั้งหุ่นขึ้นครับพี่อาร์ตั้งหุ่นขึ้นอ่า
อ่ะครับ เดี๋ยวหมุนมาด้านนี้ครับ
โดยการนวดหัวใจประมาณถ้าคนเป็นบุคคลทั่วไปนะครับเราจะนวดประมาณสองร้อยครั้งนะครับนวดไปเลยสองร้อยครั้งคนที่ไม่รู้จัก แต่ถ้าเป็นคนที่รู้จักก็เราก็นวดไปสามสิบ สามสิบครั้งแล้วก็ผายปอดสองครั้ง ครับ ก็คือคนที่เราอยู่ในครอบครัวหรือว่าอะไรที่มั่นใจว่าไม่มีโรค ติดต่อกับทางเดินหายใจนะครับ โดยการ วัด ไปที่บริเวณ กึ่งกลางหน้าอกหรือบริเวณราวนมนะครับว่าพาดไปปุ๊บนะครับประมาณนี้มันจะมีจุดเสร็จมันจะเป็นกระดูก sternum ตรงกึ่งกลางหน้าอกตรงนี้พอดีครับลองคลำดูจะเป็นกระดูกชิ้นใหญ่อยู่ที่ต่อกับลิ้นปี่แล้วก็กระดูกซี่โครงนะครับกระดูก
อ่ะที่สอง
นะครับ หรือว่าอีกอย่างหนึ่งถ้าเราไม่มั่นใจเราวัดจากซี่โครงซี่สุดท้ายนะครับรูดขึ้นมาหาลิ้นปี่รู้จักลิ้นปี่ไหมครับ ลองจับดู เนี่ยตรงเนี้ยลองจับดูครับลองใช้ปลายนิ้วจับดูมันจะเจ็บๆหน่อยลิ้นปี่ นั่นนะ แล้วก็วัดจากลิ้นปี่ขึ้นมา สองถึงสาม นิ้วนะครับขึ้นมาก็จะเจอกระดูกนี่ครับกระดูกแกนกลางหน้าอกพอดีคือกระดูก sternum นะครับ
อ่า
แล้วทำการใช้มือข้างที่ถนัดนะครับเอาเดี๋ยวพี่พี่อาร์มทำให้ดูหน่อยครับพี่เบสทำให้ดูหน่อยอ่าครับเหยียดแขนไปอย่างนี้นะครับเหยียดให้ตึงเสร็จแล้วก็เอามืออีกข้างหนึ่งมาประสานให้เป็นในลักษณะนี้ครับ แล้วก็จะทำวางไปบริเวณตำแหน่งที่เรา mark ไว้มันจะกึ่งกลางพอดีครับ ใส่เข้าไปครับประมาณนี้ครับแล้วก็ ใช้แรงจากบริเวณหัวไหล่เราจะโน้มตัวลงมาแล้วใช้แรงกดจากหัวไหล่ไม่งอแขนนะครับกดไปเลยเอากดไปก่อนสามสิบนะครับสมมุติว่านับไปเลยนับหน่อย
กดยากอยู่ครับ หนึ่งและสองและสามและสี่และห้าและหกและเจ็ดและแปดและเก้าและสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ
ครับประมาณนี้ในกรณีที่คนที่เรารู้จักนะครับแล้วก็ทำการเป่าปากสองครั้งนะครับ
อ่าครับ
กดหน้าผาก
กดหน้าผากครับบีบจมูกเชยคาง
บีบจมูก เชยคางครับแล้วก็ประกบปากเป่าเข้าไป
นะครับ เป่า
สองครั้ง
เป่าหนึ่ง เป่าสอง
ครับประมาณนี้แต่ถ้าคนไม่รู้จักเราก็ปั๊มไปเลยสองร้อยครั้ง พอปั๊มเสร็จปุ๊บเรารู้สึกว่าเหนื่อยถ้ามีคนอยู่ใกล้ก็ให้ทำการเปลี่ยนกัน เปลี่ยนกันจนกว่ารถกู้ภัยหรือรถกู้ชีพจะมาถึงนะครับแล้วก็จะเป็นการปฐมพยาบาลขั้นตอนต่อไปนะครับ
ครับ ต่อไปเครื่อง
เอาอะไรอีก อ่าต่อไปเป็นเครื่องเครื่องอ่ากระตุ้นไฟฟ้านะครับกระตุ้นหัวใจด้วยไฟฟ้าตัวนี้หรือ เอ อี ดี ครับตัวนี้อาจจะมีรถเขาอาจจะเอามาหรือโรงเรียนเราอาจจะมีเครื่องนี้ก็ค่อนข้างราคาแพงหน่อย เวลาเผื่อมีเหตุฉุกเฉินนะครับอาจจะได้ใช้อะไรเงี้ยครับ ก็จะมีไม่ยากครับตัวนี้ใช้ง่ายเลยเปิดขึ้นมาทำตามที่เขาบอกเลยตามตามที่เครื่องบอกเลยแต่เครื่องนี้จะเป็นตัวช่วยวิเคราะห์ผู้ป่วยอีกตัวหนึ่งนะครับเปิดเครื่องขึ้นมา
แปะแผ่นบริเวณหน้าอกเปลือยของผู้ป่วยตามรูปเสียบขั้วแผ่นแปะบริเวณที่มีไฟกระพริบ
อ่าครับทำการแปะแผ่นนะครับ แปะแผ่นบริเวณหน้าอกนะครับก็จะมีทั้งสองแผ่น ติดบริเวณหน้าอกด้านขวาและใต้ชายโครงด้านซ้ายนะครับ
แปะแผ่นนำไฟฟ้าและต่อกับเครื่องให้เรียบร้อย
พังอย่างเดียว
นะครับประมาณนั้นพอแปะตัวนี้ก็จะเป็นตัวนำไฟฟ้านะครับเพื่อที่จะทำการกระตุ้นหัวใจ
ไม่เป็นไร
แปะแผ่นนำไฟฟ้าและต่อกับเครื่องให้เรียบร้อย
ไม่ยากนะครับใช้ไม่ยากตัวนี้ อ่าแล้วก็เสียบปลั๊กเข้าไปแค่นั้น
กำลังวิเคราะห์คลื่นไฟฟ้าหัวใจ
ปึ๊บ เครื่องตัวนี้ก็จะวิเคราะห์ว่าผู้ป่วยมีหัวใจเต้นหรือไม่อะไรเงี้ยครับถ้าหัวใจไม่เต้นเครื่องก็จะบอกว่าให้เรา
อย่าแตะต้องตัวผู้ป่วย
ช็อก
อ่า
ให้เรา
แนะนำให้ทำการช็อก
ก็คือก่อนที่เราจะช็อกเราจะบอกว่าฉันถอย
กำลังชาร์จ
คุณถอยทุกคนถอย
คุณถอย ทุกคนถอยนะครับ
อยู่ห่างจากผู้
ครับ
แล้วก็ถอยเราจะไม่สัมผัสกับตัวผู้ป่วยนะครับเพราะว่ามันเป็น
ป่วย ชาร์จพร้อมกดปุ่มช็อกสีส้มเดี๋ยวนี้
คลื่นไฟฟ้า อ่าครับ พอกด กดปุ๊บ
ช็อกแล้ว
ช็อกแล้วเรียบร้อยเครื่องก็จะวิเคราะห์อีกทีหนึ่ง
เริ่มกดหน้าอกต่อทันที
อ่าครับพอ เครื่องดูแล้วว่าไม่มีการเต้นของหัวใจก็ทำการกดต่อไปเหมือนเดิมกดตามเสียงได้เลยครับตัวนี้
กดตามเสียง ครับ
ง่ายๆไม่มีอะไรยากแต่ถ้าสมมุติเราช็อกแล้วปุ๊บผู้ป่วยได้สติกลับคืนมาหัวใจกลับมาเต้นเหมือนเดิมก็ ทำการส่งโรงพยาบาลทำการรักษาพยาบาลต่อไปครับประมาณนี้
อ่าครับ
ครับเอาปิดก่อน มีใครสงสัยอะไรไหมครับ เดี๋ยวพี่จะให้ทำทีเนี้ย จะให้ออกมาทำทุกคนนั่นแหละโรงเรียนเรานักเรียนไม่เยอะ ผัดผัดกันทำไม่ยากเผื่อ เหตุ
เดี๋ยวก่อนที่จะให้น้องๆได้ปฏิบัติพี่ๆจิตอาสาจะสาธิต
ให้ทำการประเมินสถานการณ์รอบ รอบข้าง
ได้ทำการสาธิตการ CPR ให้น้องได้ดูกันครับไปตามชมกันเลยครับ
ของตัวผู้ป่วยก่อนว่า ปลอดภัยไหมหรือว่าอยู่บนถนนไหม เมื่อสภาพแวดล้อมปลอดภัย ให้น้องทำการ ประเมินสติผู้ป่วยก่อน คุณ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  แล้วก็บอกว่าผู้ป่วยไม่มีสติ จากนั้นทำการ เช็คชีพจร เมื่อเช็คชีพจรเสร็จผู้ป่วยไม่มีชีพจร อันนี้พี่ กรณีเป็นเคสที่เป็นญาตินะ กรณี เช็คชีพจรเสร็จ ยังไม่แน่ใจมาเช็คที่ ปากของผู้ป่วยโดยการ ก้มหัวมาฟังว่าหายใจอยู่หรือเปล่า ในขณะนั้นตาเรามองไปที่หน้าอกของผู้ป่วย ว่ามีการขึ้นลงของการหายใจไหม ถ้าไม่มี ให้โทรหา โรงพยาบาลหนึ่งหกหกเก้าแล้วบอกว่านำเครื่อง เอ อี ดี มาด้วย จากนั้นให้ทำการวัด โดยถ้าเป็นผู้ชายดูง่ายๆเลย หัวนมผู้ชายทั้งสองข้าง ตรงกลาง ว่าตัดลงมาแต่ถ้าเป็นผู้หญิงดูซี่โครงซี่สุดท้ายของตัวเรา วัดขึ้นมาที่ลิ้นปี่ จากนั้นวัดขึ้นมาสองนิ้วทาบลงไปโดยใช้มือด้านถนัดอยู่ด้านล่าง กดลงไป ถ้าเป็นญาติของเราก็ ปั๊มสามสิบครั้งเป่าปากสองครั้งทำไปประมาณห้าเซตมันจะอยู่ที่ประมาณสองนาที โดยการ ทำดังนี้
เอาลองปั๊มสองร้อยเลยวันนี้โรงเรียนนี้อยากให้ปั๊มสองร้อยเออจะได้รู้ว่าเหนื่อยไหมเอาลองดูครับ ปั๊มไปเลยสองร้อย เอาดูนะครับดูเขาพี่พี่เขาปั๊มให้ดูนะครับดูท่าทางนะครับ
ถ้าปั๊มห้ามห้ามนั่งทับส้นเท้าแขนเหยียดตึง โน้มตัวไปข้างหน้า หนึ่งและสองและสามและสี่และห้าและหกเจ็ดและแปดและเก้าและสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหกเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบสี่เอ็ดสี่สองสี่สามสี่สี่สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ด
ในขั้นตอนนี้นะครับถ้าผู้ป่วยได้สติเขาจะเกิดมี
เก้า ห้า
reaction กลับมาให้เราเอง
ห้าห้าหกเจ็ดห้าแปดเก้า
ก็คือเขาอาจจะดิ้นทุรนทุรายเงี้ยแสดงว่า
เอ็ดสามสองสามสามสามสี่สามห้า
เรา ได้ ทำถูกแล้วครับเราก็ทำการหยุดปั๊มแต่ถ้าไม่มีการตอบสนองก็ปั๊มไปเรื่อยๆจนถึงสองร้อยนะครับ
แปดเก้า สามสี่ห้าเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดเก้าสิบแปดเอ็ด
เป็นไงครับเท่าไหร่ละ
แปดสามแปดสี่แปดห้า
เนี่ยเริ่มแล้วพอแปดสิบถึงร้อยนี่เริ่มเหนื่อยแล้ว
แปดเก้า เก้าเอ็ด
เขาก็เลยกำหนดให้ว่าประมาณสองร้อย
ห้าเก้าหก
สองร้อยก็พัก
เก้าแปดเก้าร้อยร้อยหนึ่ง
ก็เพื่อที่จะเปลี่ยนคน แล้วก็เพื่อประเมินประเมินผู้ป่วยครับมัน
ร้อยห้าร้อย
ใช้แรงค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับจะเหนื่อยหน่อยอันนี้ปฏิบัติมากี่โรงเรียนแล้วครับ อันนี้
ห้าร้อยหกร้อยเจ็ด
อ้าว
เมื่อ
เดี๋ยวก่อนที่จะให้น้องๆได้ปฏิบัติผมขอสรุปขั้นตอนการดำเนินการให้ทราบดังนี้ครับผม
อ่าเมื่อพี่ช็อกแล้วนะครับ คนปั๊ม
เริ่มกดหน้าอกต่อทันที
ก็ทำการกดหน้าอกต่อ อ่าโดยให้อยู่แล้ว ทีนี้ก็จะตรงตามแบบมาตรฐานแล้ว ง่ายไหมครับ เมื่อมีเครื่อง เอ อี ดี มาช่วย ง่ายไหม ง่ายเนาะ อ่าตามนี้ได้เลยนะครับทำจนกว่ารถโรงพยาบาลจะมาถึง นะ โอเคไหมครับ มีใครสงสัยอะไรไหม อ่าถามได้ถามได้
ไม่มีก็ ถามได้เลยครับ
ครับ
ที่ปั๊มหัวใจนี่ก็คือ ความมุ่งหมายก็คือเพื่อที่จะให้เลือดไปเลี้ยงอวัยวะนะครับไปเลี้ยงสมองสำคัญที่สุดคือสมอง อวัยวะอื่นทำงานแต่ถ้าสมองตายก็เป็นไงครับ ก็ไม่มีประโยชน์อยู่ดีก็เป็นเจ้าชายนิทราเป็นอะไรไปถ้า เลือดไม่ไปเลี้ยงสมองภายในสี่นาทีเนี่ยหรือเลยสี่นาทีไปแล้วเนี่ยสมองบางส่วนจะเริ่มตายแล้ว กลับมาอาจจะเหมือนเดิมหรือไม่เหมือนเดิมก็ได้อาจจะ กลับมาแค่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยครับถ้าถ้าเลยสิบนาทีไปแล้วเนี่ยก็คือสมองตายแล้วเซลล์สมองเริ่มตายแล้วก็ ไม่มีประโยชน์แล้วครับถึงร่างกายชีวิตจะมีหายใจอยู่ก็เหมือนเดิมครับ ไม่มีประโยชน์
ครับเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ความ รู้สึกของอาจารย์นะครับที่เป็นตัวประสานให้เรามาทำกิจกรรมดีๆในครั้งนี้ครับเดี๋ยวเราไปกันเลยครับครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
อืม สวัสดีค่ะ
ครับเดี๋ยวขออนุญาตให้อาจารย์ช่วยแนะนำตัวหนะครับ
ค่ะ ชื่อครูพรสวรรค์การพักดีค่ะ ซึ่งรับผิดชอบดูแลนักเรียนในวันนี้ค่ะ
ครับก็อาจารย์รู้สึกไงครับกับกิจกรรมการอบรมช่วยชีวิตขั้นพื้นฐานในวันนี้ครับ
เป็นกิจกรรมที่ดีมากๆเลยนะคะ ทำให้นักเรียนได้มีความรู้เกี่ยวกับการช่วยชีวิตเอ่อเอ่อ เหตุการณ์นี้ค่ะ อาจจะเกิดขึ้นกับบุคคลในครอบครัวหรือว่าเป็นเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝัน เราอาจจะไปเจอตามท้องถนน แล้วไม่มีคนช่วยแต่เรามีความรู้ทำให้นักเรียนมีความรู้ค่ะ และนักเรียนก็สามารถช่วยผู้ป่วยได้ โดยที่ไม่ต้องรอเรียกรถพยาบาลค่ะ สามารถช่วยเหลือเบื้องต้นได้ค่ะ
ครับถ้าเกิดมีโอกาสเราก็จะมาทำกิจกรรมดีๆร่วมกับนักเรียนโรงเรียนทุ่งแฝกพิทยาคมต่อไปนะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่าเช็คสภาพแวดล้อมปลอดภัยยัง ปลอดภัยแล้วทำไงต่อ
เราต้องตบก่อนตบก่อน
อ่าตบตบเลย สามครั้งตบสามครั้ง ตึ้ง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 
คนคนคน
เออ เออ เออจับชีพจร จับชีพจร แล้วบอกว่าผู้ป่วยมีชีพจร
ผู้ป่วย
อ่าทำไงต่อวันนี้เป็นญาติ
ฟัง
อ่าฟัง ฟังแล้วก็ดูหน้าอก ผู้ป่วยไม่หายใจผู้ป่วยไม่หายใจ
ผู้ป่วยไม่หายใจ
ทำไงต่อ
โทรเรียกหนึ่งหกหกเก้า
อ่าโทรเรียกหนึ่งหกเก้าแล้วก็
เครื่อง เอ อี ดี
เออนำเครื่อง เอ อี ดี มาด้วย แล้วก็ทำไงต่อ เออวัด ถ้าเป็นผู้หญิงอ่ะเป็นผู้หญิงวัดยังไง ขึ้นแล้วก็สองนิ้ว ปั๊มเลยลองปั๊ม
หนึ่งและสองและสามและสี่ห้าหกเจ็ดแปด สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า สิบหกเจ็ดแปดเก้า ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสิบ
ครบสามสิบทำไงต่อ ทำไงต่อเลย กดหน้าผากเจคาง เจคางสองนิ้ว เออแล้วก็บีบจมูก เป่าปากสองครั้ง
เป่าหนึ่ง เป่าสอง
อ่าแล้วก็ทำไงต่อ
หนึ่งสองสิบ
อันนี้ก็ทำไปอันนี้ทำไปนู่นนู่น กดค้างกดค้าง อ่าโอเค ก็ฟังตามทำตามเครื่องเลย
แปะแผ่นบริเวณหน้าอกเปลือยของผู้ป่วยตามรูปเสียบขั้วแผ่นแปะบริเวณที่มีไฟกระพริบ
แปะตามรูปเลย อ่าไหนก็ได้
แปะแผ่นนำไฟฟ้าและต่อกับเครื่องให้เรียบร้อย
อันนี้เดี๋ยวปั๊มปั๊มยาวไปเลยนะ
แปะแผ่นนำไฟฟ้าและต่อกับเครื่องให้เรียบร้อย
นั่นแหละ แล้วก็
แปะแผ่นนำไฟฟ้าและต่อกับเครื่องให้แน่นกว่านี้
ต่อเครื่องเลย อีกด้านหนึ่ง
กำลังวิเคราะห์คลื่นไฟฟ้าหัวใจ
กำลังวิเคราะห์เดี๋ยวรอ
อย่าแตะต้องตัวผู้ป่วย
อย่าแตะต้องผู้ป่วย
หมดเลย
เดี๋ยวเราฟังเครื่อง
แนะนำให้ทำการช็อก
เมื่อทำการช็อกพูดว่า
กำลังชาร์จ
ผมถอย
อยู่ห่างจากผู้ป่วย
คุณถอย อ่าทุกคนถอย อันนี้ก็รอ
ชาร์จพร้อมกดปุ่มช็อกสีส้มเดี๋ยวนี้
กดเลย
ช็อกแล้ว
อ่าอันนี้ก็เข้ามารอปั๊ม
เริ่มกดหน้าอกต่อทันที
กดตาม กดตามเสียง สบายกว่าเมื่อกี้ <laughs> โอเคอ่ะเดี๋ยวสลับกัน
โอ้โห หมดแรงเลย
สลับกัน
วัดชีพจร
อ่ะ ยังยังไม่ถึง
ตบสิเขาเรียกเรียกเขาก่อน
ตบก่อน
คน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 
อ่า
วัดชีพจร
อ่าวัดชีพจร
ไม่เต้นหรอกอันเนี้ย
ผู้ป่วยมีชีพจรทำไงต่อ
ผู้ป่วยไม่มีชีพจร
ทำไงต่อ
โทรเรียกหนึ่งหกหกเก้า
ยังยังไม่รู้ ทำไงก่อน
อ๋อฟัง
อ่าฟังฟัง
ฟังด้วยนะ
แล้วก็ทำไงต่อ
โทร
อ่าเขาเรียกหนึ่งหกเก้า
หนึ่งหกหกเก้าให้เอาเครื่อง เอ อี ดี มาด้วย
อ่าเครื่อง อี ดี มาด้วยแล้วก็ ยังไง วัดก่อนผู้ชายเป็นผู้ชาย เออ ตรงกลาง ตรงกลางระหว่างราวนม ระหว่างนมสองข้าง ข้างขนาดข้างอะไร ขนาดข้างไหน ซ้ายหรือขวาขนาดซ้ายหรือขวา งั้นก็เอา ทำทำอย่างนี้เออแล้วก็ใช้ส้นเนี่ยทาไว้ตรงกลางไว้ตรงกลาง เออแล้วก็โน้มตัวมาด้านหน้า โน้มตัวมาด้านหน้าเออ
และหนึ่ง
แขนห้ามงอแขนตึงไว้
หนึ่งหนึ่งและสอง
แขนตึงไว้
หนึ่งและและสองและสี่
เออไม่ต้องปั๊มนี่ปั๊มค่อยๆไป
และแปดและเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ด สามสิบ
อ่าทำไงต่อ เออกดน้ำมันใช้ข้างบีบจมูก
เป่าหนึ่ง เป่าสอง
อ่าแล้วก็ ปั๊มปั๊มต่อ
ทำมือสิ
ทำเลยอ่ะ
ไม่เหนื่อยมั้ง
หนึ่งและสองและสามและสี่และห้าและหกและเจ็ดและแปดและเก้าและสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก
อ่าเครื่อง เอดีมา ทำ
สิบเก้ายี่สิบเอ็ด
จบจบ
ทางเพจโรงเรียนจิตอาสาพระราชทานครับสำหรับกิจกรรมดีๆในวันนี้ครับเราก็จะไป ลงในเพจโรงเรียนจิตอาสาพระราชทานครับ น้องๆที่ว่าได้มาปฏิบัติน้องๆเคยรู้จักเพจโรงเรียนจิตอาสาพระราชทานไหมครับ
เอามีโทรศัพท์ไหมมีโทรศัพท์ไหม
ลองลอง
ลองพิมพ์เข้าไปดูครับลองพิมพ์เข้าไปดู
สแกน
อ่ามีโทรศัพท์ลองโทรศัพท์ขึ้นมาลูกเข้าไปที่
ครับ
Facebook นะครับ search คำว่าโรงเรียนจิตอาสา
อ่า ได้ได้ไหม
ลองเข้าไปดู
พระราชทานลอง search ดูลูก
เอาเก็บเลยนะ
นะลองลองลองโทรศัพท์นะเดี๋ยวลูกเปิดแป๊บนึงนะครับอ่า
อ่าทำให้หน่อยครับ
ครับผมนายบุญภพศาสตร์รักษาเป็นประธานนักเรียนโรงเรียนทุ่งแฝกพิทยาคมครับ หน้าที่ของสภานักเรียนก็เป็นตัวกลางระหว่างคุณครูกับนักเรียนคอยสื่อสารให้น้องๆเวลาครูแจ้งอะไรมาน้องๆจะได้รับรู้ได้ง่ายขึ้นแล้วก็ เป็นทีมบริหารเวลามีกิจกรรมอะไรคุณครูจะได้แบ่งหน้าที่ให้สภานักเรียนเพื่อช่วยกันทำกิจกรรมต่างๆให้สำเร็จครับ จิตจิตอาสาครับเป็นการทำความดีโดยไม่หวังผลตอบแทนแล้วก็เวลามีกิจกรรมในโรงเรียนนี้เราก็ช่วยทำโดยไม่มีผลประโยชน์อะไรหรือผลตอบแทนใดๆเลยครับ กิจกรรมจิตอาสาในโรงเรียนนะครับก็จะมีการทาสีการทำความสะอาดโรงเรียนแล้วก็ทำเขตพื้นที่ครับแล้วก็มีภายนอกโรงเรียนเช่นคืองานกฐินแล้วก็งานศพที่เข้ามาติดต่อให้โรงเรียนไปช่วยงานครับแล้วก็ทำโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนครับ ลูกชมพูฟ้ามีจิตอาสาจิตอาสาทางด้านกู้ภัยครับ
ลูกชมพูฟ้ามีจิตอาสา จิตอาสาด้านบริการครับ
ลูกชมพูฟ้ามีจิตอาสา จิตอาสาด้านจราจรครับ
ภูฟ้ามีจิตอาสา จิตอาสาเพื่อบริการค่ะ
ในความคิดผมนะครับในหลวงรัชกาลที่สิบได้สืบสานรัชกาลที่เก้ามาสู่สังคมและประชาชนในรูปแบบโครงการจิตอาสาครับ ผมและสภานักเรียนเป็นจุดเริ่มต้นของ การทำจิตอาสาพอโตไปเราก็จะทำจิตอาสาต่อสังคมและประเทศชาติและในภาพกว้างมากขึ้นครับ สุดท้ายนี้นะครับผมก็ขอบคุณพี่ๆจิตอาสาที่นำโครงการช่วยเหลือขั้นพื้นฐานมานะครับให้นักเรียนของโรงเรียนทุ่งแฝกวิทยาคมเพื่อสร้างความเข้าใจและให้ มีความรู้และทักษะในการช่วยเหลือและช่วยชีวิตขั้นพื้นฐานในสถานการณ์จริงหรือเกิดอุบัติเหตุ ในชีวิตประจำวันได้ครับขอบคุณครับ
ขอให้ ท่านที่รับชมการไลฟ์สดอยู่ในขณะนี้ขณะนี้นะครับ ร่วมกันกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจ ให้เรา ชาวจิตอาสาทุกท่านนะครับ ได้ที่เพจโรงเรียนจิตอาสาพระราชทานนะครับ สำหรับวันนี้ ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ในบ้านเมืองเราทุกวันนี้มีเสียงกล่าวกันว่า ความคิดจิตใจของคนเปลี่ยนแปลงไปในทางที่เสื่อม ความประพฤติที่เป็นความทุจริตหลายอย่างมีท่าทีจะกลายเป็นสิ่งที่คนทั่วไปพากันยอมรับ และสมยอมให้กระทำกันได้เป็นธรรมดา สภาพการเช่นนี้ย่อมทำให้วิถีชีวิตของแต่ละคนมืดมัวลงไป เป็นปัญหาใหญ่ที่เหมือนกระแสคลื่นอันไหลบ่าเข้ามาท่วมทั่วไปหมด จำเป็นต้องแก้ไขด้วยการฝืนคลื่นที่กล่าวนั้น ในการดำเนินชีวิตของเราเราต้องข่มใจไม่กระทำสิ่งใดๆที่เรารู้สึกด้วยใจจริงว่าชั่วเสื่อม เราต้องฝืนต้องต้านความคิดและความประพฤติทุกอย่างที่รู้สึกว่าขัดต่อธรรมะ เราต้องกล้าและบากบั่นที่จะกระทำสิ่งที่เราทราบว่าเป็นความดีเป็นความถูกต้องและเป็นธรรม ถ้าเราร่วมกันทำเช่นนี้ให้ได้จริงๆให้ผลของความดีบังเกิดมากขึ้นมากขึ้น ก็จะช่วยค้ำจุนส่วนรวมไว้มิให้เสื่อมลงไป และจะช่วยให้ฟื้นคืนดีขึ้นได้เป็นลำดับ